สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ระบบไฟฟ้า TOU คืออะไรนะครับ การใช้พลังงานไฟฟ้า TOU ร่วมกับโซลาร์เซลล์ จะมีผลดีอย่างไร จะช่วยลดค่าไฟฟ้าต่อหน่วย และก็ช่วยลดพลังงานลงได้หรือไม่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันเรื่องของระบบไฟฟ้า TOU นะครับ ในประเทศของเราเนี่ยเริ่มมีการใช้ระบบไฟฟ้า TOU มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี่คือเราค้นพบระบบไฟฟ้า TOU นะครับว่า พลังงานของเราเนี่ยใช้ในช่วงกลางวันเยอะนะครับ จากเดิมที่ยุคการเกษตรนะครับ เราจะใช้พลังงานก็คือหลังจากที่เรากลับมาจากไร่นานะครับ เราก็จะมาหุงข้าวทำกับข้าวในช่วงเย็น ก็คือพีคเราจะไปอยู่ในช่วงดึก แต่ว่าในในยุคของอุตสาหกรรมนะครับ TOU นะครับก็จะเริ่มเริ่มพีคก็ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะครับ แล้วก็ไปจบพีคที่ สามทุ่มนะครับ หลังจากเวลา สามทุ่มก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า off peak นะครับอันนี้ก็คือเป็นไฟฟ้า TOU ที่เราค้นพบในปี สี่สิบ แล้วก็ประกาศใช้ปี สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นมานะครับ สำหรับ ช่วงเวลาใน off peak นะครับ ก็จะมีอีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ วันหยุดราชการนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่รวมวันพืชมงคลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเวลา off peak ของ TOU ด้วยนะครับ ท่านก็สามารถบริหารจัดการก็คือใช้พลังงานเยอะๆในช่วง off peak ได้นะครับ ส่วนในช่วงเวลา peak นะครับ ก็สามารถใช้เยอะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่อหน่วยพลังงานก็จะสูงแค่นั้นเองนะครับ สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ในให้กับระบบ TOU นะครับ ตัวโซลาร์เซลล์เองนะครับ ประสิทธิภาพเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือ ถ้าแสงแดดก็เริ่มประมาณ สิบ โมงนะครับ ก็ไปจบที่ประมาณบ่ายสองนะครับ อันนี้ก็จะได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ปีหนึ่งก็อาจจะไม่ได้ถึง สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ อาจจะได้เพียงแค่ สองร้อย หรือ สองร้อยห้าสิบ วันนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่านะครับ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็จะช่วยลดการใช้พลังงานนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้ช่วยลด peak ลงแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่า peak ของ TOU ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ การสำรองพลังงานด้วยแบตเตอรี่ก็ เรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า เนื่องจาก ระยะเวลาของ TOU มันค่อนข้างนานนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ในการสำรองไฟได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เพราะจะต้องลงทุนสูงมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ TOU ก็ จะเหมาะกับระบบที่เป็น พลังงานที่ผลิตได้อย่างต่อเนื่องเข้ามาช่วยในการลดการใช้พลังงาน หรือการอนุรักษ์พลังงานก็จะเหมาะยิ่งยิ่งกว่านะครับตัวนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูในแอปพลิเคชันของเรากันนะครับ ในตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็จะบอกถึงรายละเอียดของค่าไฟ TOU นะครับ โดยที่แบ่งค่าไฟเป็น สอง ช่วงเวลาก็คือ เก้าโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ แล้วก็หลังสี่ทุ่มนะครับ ไปจนถึง เก้าโมงเป็นช่วงเวลา off peak นะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ตัวนี้ นะครับ อันนี้นะครับเป็นสไลด์ตัวนี้นะครับ เป็นช่วยในการ จำลองนะครับว่าค่าไฟของท่านจะจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมให้ตัวคูณเป็น สิบ นะครับ แล้วก็ ลองดูนะครับ ประมาณเอาช่วงเวลา ช่วงเวลา peak นะครับ ก็จะประมาณ สี่พัน หน่วยแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ถ้าเราใช้ไฟเฉพาะในช่วงเวลา peak อย่างเดียว ค่าไฟ สี่ บาทกว่าเลยนะครับ คราวนี้เราต้องใช้ ช่วง off peak ด้วยนะครับ ถ้าช่วง off peak เราใช้ประมาณ ห้าพัน กว่า รวมถึงเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่า เค วา นะครับ ครับ ก็จะทำให้เราค่าไฟ จาก สี่ บาทกว่า เหลือ สาม บาทกว่า อันนี้ก็จะช่วยลดค่าไฟต่อหน่วยลงได้นะครับ การใช้พลังงานในช่วง off peak คราวนี้นะครับ หากเราติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะโน้ตไว้แล้วกันนะครับ คือ สามบาทสี่สิบสี่ สตางค์นะครับ เราติดตั้งโซลาร์เซลล์ สี่ ชั่วโมง สมมติว่า สี่พันสี่ร้อย เหลือ สามพันสี่ร้อย นะครับ ประมาณประมาณนะครับ โอเคนะครับ ค่าไฟต่อหน่วยนะครับ จะลดลงจาก สามบาทสี่สิบสอง สตางค์นะครับ ลดจาก สามบาทสี่สิบสี่ มาเป็น สามบาทสี่สิบสอง สตางค์นะครับ ลดลง ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ หรือ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือช่วยลด นอกจากช่วยลดพลังงานท่านแล้วนะครับ ยังช่วยลดค่าไฟต่อหน่วยโดยภาพรวมได้ด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เช่นกันนะครับ การทำอนุรักษ์พลังงานเนี่ยย่อมทำให้ค่าไฟต่อหน่วยลดลงเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะโน้ตที่ สามจุดสี่สอง นะครับ แล้วผม สมมติว่ามีการทำอนุรักษ์พลังงานนะครับ ค่าไฟ ลดลงนะ ช่วง peak ลดลงนะครับ แล้วก็ off peak ก็ลดลงด้วยนะครับ โอเค อ่า นะครับสังเกตว่า ยิ่งทำอนุรักษ์พลังงานนะครับ peak ลดลงค่าไฟก็จะยิ่งลดลงต่อหน่วยก็ลดลงด้วยเช่นกันนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับสำหรับในแอปพลิเคชันของเราครับนอกจากจะจำลองค่าต่างๆนะครับในช่วงการใช้ทั้งช่วง peak และ off peak นะครับ ยังสามารถเปรียบเทียบกับค่าไฟเดิมครับถ้าเกิดว่าเรามีมาตรการอนุรักษ์พลังงานเราก็สามารถที่จะลองทดสอบดูว่าค่าไฟต่อหน่วยเราจะสูงขึ้นหรือลดลงนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับเราก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าค่าไฟต่อเดือนเนี่ยกี่บาทนะครับใช้พลังงานต่อหน่วยเท่าไหร่นะครับแล้วก็จำนวนหน่วยที่ใช้เท่าไหร่หน่วยในช่วงเวลาต่างๆทั้ง peak และ off peak เท่าไหร่นะครับแล้วค่าไฟที่เป็นพลังงานเท่าไหร่แล้วก็ค่าไฟที่เป็น peak เท่าไหร่นะจากนั้นก็มีการวิเคราะห์ค่า เอฟ ที นะครับ แล้วก็ค่า power factor ด้วยนะครับว่าเราจะใช้ค่า power factor เนี่ยเกินหรือเปล่านะครับเกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็จะสามารถที่จะคำนวณได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับการปรับค่าที่เป็นค่า เอฟ ที นะครับแล้วก็ค่าไฟ peak off peak แล้วก็ peak demand นะครับที่โดนชาร์จ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเก้าสาม อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนได้เช่นกันในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ครับ มาดูที่มาตรการเสริมเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็คือการติดตั้ง โซล่าโซล่าเซลล์นะครับ การติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับอันนี้ผม ในตัวอย่างนี้ก็หนึ่ง หนึ่งเมกะวัตต์นะครับหนึ่งเมกะวัตต์ต้นทุนในการติดตั้งเมกะวัตต์หนึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับผมก็ ต่อกิโลวัตต์ก็คือ สองหมื่นห้าพัน นั่นเองครับอันนี้ผมจะให้ราคาที่ สอง สองหมื่นห้าพัน เนี่ยครับ โอเคครับผม นะครับ นอกจากนั้นนะครับ การติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยแผงเราเนี่ยประสิทธิภาพก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตลอดช่วงระยะเวลาการที่เราติดตั้งมาอาจจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเป็นสำคัญนะครับ หาก ท่านติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับอย่างหน่วยงานราชการก็จะเสียเปรียบในเรื่องของการ service นะครับประสิทธิภาพก็อาจจะ drop ลงมาได้เยอะนะครับในช่วงเวลาก่อนที่จะคืนทุนนะครับแต่ถ้าเป็นเอกชนดูแลอย่างดีนะครับประสิทธิภาพก็ไม่น่าจะต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ค่าไฟนะครับผมก็จะให้บาทต่อหน่วยก็คือ สามจุดหก บาทต่อหน่วยนะครับ โดยที่นะครับช่วงเวลาวันที่มีแสงแดดคือ สองร้อยห้าสิบ วันนะครับอันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับ โดยประมาณนะครับ ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอย่างที่บอกไปนะครับโซลาร์เซลล์จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษานะครับ อันนี้ก็จะ คิดเป็นต่อกิโลวัตต์ต่อปีนะครับก็ตีสักสองร้อยบาทต่อกิโลวัตต์ต่อปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเอามารวมใน cost ของการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผม อย่างตัวนี้คืนทุนแปดปีแล้วก็ ดูแลรักษาก็แปดปีเช่นกันนะครับตัวนี้ หลังจากคำนวณออกมานะครับก็จะพบว่านะครับ พลังงานที่ประหยัดได้ก็คือ เก้าแสนเจ็ดหมื่น หน่วยต่อปีนะครับเนี่ยติดตั้งหนึ่งเมกะวัตต์นะครับเนี่ยนะครับ ลดการใช้พลังงานได้ประมาณ สามแสน บาท สามแสนสองหมื่น บาทต่อปีนะครับ อ่าไม่นะครับสามล้านสองแสนบาทต่อปีนะครับ ติดตั้งยี่สิบห้าล้านนะครับแล้วก็เงินลงทุนรวมเนี่ยก็คือ ยี่สิบหกล้านนะครับเพราะว่ารวมค่าดูแลรักษาด้วยอีก ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทต่อปีเห็นไหมครับถ้าท่านตั้งงบประมาณ ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วนะครับอย่าลืมตั้งงบประมาณในการดูแลรักษานะครับจนตลอดอายุการใช้งานหรือตลอดจนระยะเวลาคืนทุนนะครับอันนี้ก็จะช่วยทำให้ สามารถที่จะได้ ผลตอบแทนนะครับตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับอันนี้ระยะเวลาคืนทุนก็แปดปีเห็นไหมครับว่าคืนทุนเนี่ย บางบริษัทก็จะเคลมว่าคืนทุนเร็วจนเกินไปเพราะว่าไม่ได้รวม cost ในการดูแลรักษาด้วยและก็ cost ในเรื่องของประสิทธิภาพของแผงตลอดอายุการใช้งานด้วยซึ่งก็อาจจะมีการลดลงนะครับลดลงได้บ้างนะครับเพราะทั้งนี้ก็ปัจจัยที่สำคัญก็ยังคงเป็นเรื่องเรื่องของการดูแลรักษาแผงโซลาร์เซลล์อยู่นั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับท่านจะนำมาตรการนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับทั้งมาตรการในการอนุรักษ์พลังงานนะครับก็จะได้ผลดีอย่างมากเลยถ้ายิ่งเราอนุรักษ์พลังงานในช่วงเวลา peak ก็จะช่วยลดพลังงานแล้วก็ลดค่าไฟต่อหน่วยลงได้มากนะครับ แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ก็ช่วยลดพลังงานแล้วก็ค่าไฟต่อหน่วยลงได้อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านก็จะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อในเรื่องของการให้คำปรึกษานะครับ การจัดการด้านพลังงานนะครับอันนี้ก็ติดต่อทางผมมาได้โดยตรงนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ